สวัสดีค่ะทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับแพทเม้งกาประกาศสิทธิ์ใต้อัคคีนะคะและระบบที่ทีมงานจะมานำเสนอวันนี้ก็ยังคงเป็นข่าวลับแผนที่สมบัตินะคะ เนื่องจากว่า แผนที่สมบัติเนี้ยมันจะมีหลายเมืองใช่ไหมแล้วก็หนึ่งเมืองมีหลายพิกัด แต่ละพิกัดก็ร่วมกิจกรรมไม่เหมือนกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานเองก็จะมานำเสนอเรื่องนี้นะคะ รวมไปถึงผู้เล่นคนไหนที่อาจจะกดดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะได้ไม่งงกันเนาะ แผนที่สมบัตินะคะหาได้จากไหน แผนที่สมบัตินะคะถูกอัปเดตมาพร้อมกับระบบค่าชีวาใหม่นะคะ ที่เข้ามาในแพทนี้ของเรานะคะ นั่นก็คือผู้เล่นจะต้องร่วมกิจกรรมประจำวันนะคะ เพื่อสะสม หนึ่งร้อย แต้ม นี่ กิจกรรมตรงนี้ให้ได้ครบ หนึ่งร้อย แต้มนะคะ แล้วเราจะสามารถกดรับกล่องนี้ได้ค่ะ แน่นอนว่าพอกดรับมาปั๊บ นี่ กล่องจะมีอายุหนึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นควรจะรีบใช้จะดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นนะคะ การที่เราจะเปิดกล่องนี้ได้อย่าลืมว่าผู้เล่นจะต้องเป็น วี ไอ พี ยุทธภพนะคะ เห็นตัวสีเขียวๆในรายละเอียดไอเทมไหมคะ นั่นคือ หลังจากเปิดวิธีเล่นข่าวลับแผนที่สมบัติจะได้รับของล้ำค่าต่างแดน ของล้ำค่าต่างแดนก็คือแผนที่สมบัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นไม่มี วี ไอ พี นะคะ ผู้เล่นจะไม่ ไม่ได้รับไอเทมในส่วนนี้เนาะ โอเค ทีมงานก็ เปิดใช้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกัน นี่ก็คือไอเทมต่างๆที่ได้รับจากกล่องนั้นนะคะ รวมไปถึงอันนี้นี่ที่เราตามหากัน โอเคค่ะ การใช้แผนที่สมบัตินะคะ ก็คือผู้เล่นจะต้องเป็น วี ไอ พี ยุทธภพเนาะ แล้วก็ไอตัวสมบัตินี้เราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ ไม่มีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นก็คือ อย่างที่บอกไปว่า มันน่าจะมีผลกับ วี ไอ พี มากกว่าบางคนแบบว่า วี ไอ พี หมดกดใช้ไม่ได้นะคะ โอเค การใช้แผนที่สมบัตินะคะ ก็คือเราจะต้องไปตามพิกัดของสมบัตินั่นคือลั่วหยาง สี่สามสี่สองแปดสาม นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานขอเดินทางแป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนจะอยู่ในเขตของตระกูลเอี้ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราแบบ อยู่นอกพิกัดเขาเขาจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ทีมงานเดินออกมาจากพิกัดที่ว่าแหละ ก็ใช้แผนที่ เฮ้ย มันก็จะเดินพาเดินไป โอเค เดี๋ยววิธีการเชิญเพื่อนเดี๋ยวทีมงานขอเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะ ประตูเข้าแผนที่สมบัตินะคะ จะมีทั้งหมดเขาเรียกว่าอะไรมีระยะเวลา หกสิบ วินาทีนะคะ หรือว่า หนึ่ง นาที นั่นก็คือเรียกได้ว่าระยะเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานจะขอเข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอธิบายการเชิญเพื่อนได้ที่นั่นแล้วกันเนาะ พอเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับ คัตซีน โอเค มันให้เราขนย้ายสมบัติเนาะ แต่ว่าเราจะทำการเชิญเพื่อนมาร่วมกิจกรรมทำยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องแอดเพื่อนคนที่เขาจะมาร่วมกับเราก่อน มาชิกินเดี๋ยวนะ เพิ่มเพื่อน และทีนี้นะคะ อย่าลืมว่าผู้เล่นที่เราจะชวนมาเขาจะต้องเป็น วี ไอ พี ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงาน อันนี้ทีมงานยังไม่ได้ใส่ วี ไอ พี ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ เรามาลองดูกันว่าถ้าเขาไม่ได้เป็น วี ไอ พี ปุ๊บ ระบบจะแจ้งเตือนว่ายังไงนะคะ นี่ คือถ้าเกิดว่ามีแจ้งเตือนอย่างนี้เสร็จ คือมันจะเตือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ กว้างๆ ให้ถามไล่ทีละอันเลยว่าอุ้มคนอยู่ไหม สืบอยู่ไหม มี วี ไอ พี หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ทีมงานขอไปจัดการหนูมาชิกินก่อน แล้วก็เพื่อนเราก็จะเข้ามาตรงจุดนี้ของเราเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปไหน โอเค เดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันดีกว่า เดี๋ยวทีมงานก็จะปล่อยมาชิกินไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้มันบอกว่าให้เราทำอะไรนะ ขนสมบัติไปไหนวะ <laughs> ทีมงานก็ไม่ได้ดูคัตซีนใช่ปะ ยืนยันจะขนย้ายหีบสมบัติใช่ไหม ย้ายไปไหนอะ พอเจ้าขนจึงล่อโจรถอยให้มากขึ้นเจ้าต้องระวังตัวให้ดี ปัญหาคือให้ย้ายไปไหนวะ ทีมงานไม่ได้ดูคาซีนอะหรือว่าทางนี้หรอ ใช้วิชาตัวเบาได้ไหมนอ ไม่สามารถขี่ม้าได้ ให้ย้ายไปไหนอะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ลอง เดินไปทั่วๆ นี้อะไรนะ ไม่สามารถขี่ม้าเฮ้ย ใช่ใช่ใช่ทางนี้ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เพราะว่า แล้วเดินอย่างช้าเลยทีมงานขอเอาอีกจอมาเดินได้ไหม เพราะว่าตัวละครนี้ทีมงานแบบ ไม่ใช่ละ ถ้ำซ่อนขุมทรัพย์ เออทีมงานสารภาพเลยทีมงานไม่ได้ดูคัตซีนเลยอะ รู้แค่ว่า <laughs> ดูแค่ว่าให้ขนย้าย กำลังขนของ ขนไปไหน เดี๋ยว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  อ๋อนี่ไง ขนหีบไปยังตำแหน่ง ที่ระบุให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด จนถอยมีจำนวนมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ทีมงานมาจากทางไหนวะโอ้ แล้วคือมีบอกพิกัดมาเว้ยแต่ว่าเปิดแผนที่ไม่ได้เว้ย <laughs> ไปทีมงานขอโทษ แล้วก็ตัวละครเป็นอย่างช้าเลย หรือว่าเราต้องไปทางที่โจรถอยอยู่ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน มา โอ้โห โอ้ โอ้แล้วติดสโลแบบนี้ คือยังไง คือเอาจริงๆนะทีมงานว่ามันให้เวลามาครึ่งชั่วโมงกับการขนกล่องสามกล่องมันคงไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆหรอกใช่ไหม มันก็ต้องมีการตีมอนเกิดขึ้น โอ้ยอันติเก่ง อันนี้ทีมงานใช้เป็นเซต skill หมัดกลมป่านะคะ ทีมงานเกลียดการมาสู้กันในหลืบอย่างนี้มากเลยอะ โอเค หรือว่าทางนี้ มาทางที่โจรถอยอยู่แน่เลย แต่ว่าพิกัดมันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะ อือหือ ต้องจัดการ โอ้โห อันติพร้อมกัน โหดร้ายมากเลย อันนี้ทีมงานแนะนำให้ผู้เล่นลงหลายคนนะคะ เพราะว่าตัวละครทีมงานมีการ add status ไว้เนาะ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นี่มีการ add ไว้ สองพันเนี่ย หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าลงกับคนอื่นอาจจะโดนแย่งของอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะคะเพราะว่าไอ้กิจกรรมเนี้ยเขาจะให้รางวัลมาครบคนเลยก็คือสมมุติเราลงสองคนใช่ไหมคะเราก็จะได้ของรางวัลมาหีบสมบัติมาทั้งหมดสองกล่องก็คือ ทั่วถึง ยังไงสิ คือตอนนี้ทีมงานคิดว่าเราจะต้องหาพิกัดนี้ให้เจอปะ ลบหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเนี่ย อืม โอ้ยแล้ว monster มันเกิด ทีมงานมีองครักษ์ส่วนตัว เดี๋ยวเราจะ หาพิกัดนี้ให้เจอนะคะทีมงานว่ามัน นี่ไง ถ้าเกิดว่าเรามาถูกทางนะคะมันจะมีจุดที่ให้เราวางสมบัตินะคะ คือตอนนี้ทีมงานแหลกมากเลยจากการเปิดสองจอ โอเคเดี๋ยวเราจะไปวางสมบัติกันนะคะมีคนเคลียร์ทางให้แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ทีมงานลองเอาตัวอีกตัวหนึ่งที่มาด้วยกันไปขนนะคะมัน เขาเรียกว่าไงอะ มันขนแบบขนสามลังไม่ได้มันต้องขนทีละลัง ใช่ คือคือไม่สามารถที่แบบว่ามันมันลงได้สามคนใช่ไหมคือเราไม่สามารถที่จะแบบว่าสามคนคนละหนึ่งลังอันนั้นไม่ได้นะคะก็คือจะขนได้ทีละลัง เพราะฉะนั้นเพื่อความรวดเร็วนะคะเดี๋ยวทีมงานจะเอาอีกตัวหนึ่งไปขนเนาะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเอาตัวนี้ไปขนแล้วกัน ง่ายดี อืม ที่มารู้สึกว่าโจรริ้วล้อมันเกิดด้วยเดี๋ยวนะมาผิดทางไหม แล้วคือแผนที่ก็ใช้ไม่ได้ ไอคนเดินก็หลงเก่ง นี่เราขนไปแล้วนะคะหนึ่งอัน คือมอนมันป่วนมากอะจริงๆ อืม เดี๋ยวนะทำไมย้ายไม่ได้ What? เฮ้ย มีแต่คนที่เปิดดันที่ถือกล่องสมบัติได้ คุณพระช่วย แล้วคือ อืม โอเค ไม่เป็นไร เอาไปส่งที่เดิมมั้งคะเนี่ย มาจากทางไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปส่งกันดีกว่า นั่นก็คือผู้เล่นจะต้องสรุปนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ผู้เล่นจะต้องเอาหีบสมบัติไปส่งไว้ในจุดที่เขากำหนดซึ่งจะมีพิกัดบอกอันนี้เนาะซึ่งทีมงานไม่ชัวร์ว่า เออถ้าสมมุติว่าเรามาลงรอบที่สองพิกัดตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปไหมนะคะแต่ว่ามันจะมีทางให้ผู้เล่นเลือกเดินก็คือ ทั้งผู้เล่นที่เป็นคนเปิดดันทั้งผู้เล่นที่มาช่วยเพื่อนจะสามารถมองเห็นจุดส่งขนขนสมบัติได้เนาะก็อันนี้ก็คือสามารถแยกกันไปดูได้ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนเดินมาจากทางไหนอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวทีมงานจะขอรีบส่งกันดีกว่าว่าพอส่งเสร็จแล้วมันจะมีบอสอะไรเกิดมาไหมเนาะ อันนี้นะคะคือจุดที่เราจะมาส่งส่ง ส่งสมบัติ ลิ้นพันกันส่งสมบัติพอเรามาถึงจุดตรงนี้ปุ๊บมันจะมีสีเขียวๆแล้วพอเราเดินเข้ามาปุ๊บกล่องสมบัติของเราก็จะถูกวางลงนะคะแล้วก็เราจะไปขนย้ายกล่องที่สามกันนะคะ คือดันมันจะ fix เลยอะว่าคนที่เปิดดันจะต้องเป็นคนขนย้ายสมบัติทีมงานไม่ชัวร์ว่าคนที่ขนย้ายสมบัติคนแรกหรือเปล่าว่าจะต้องเป็นคนขนย้ายแต่ว่าทีนี้ทีมงานใช้ตัวละครที่เปิดดันขนย้าย โอ้โหคือมันก็ค่อนข้างจะ fix เราพอสมควรนะคะแล้วก็โจรถอยที่ว่าเนี่ยมัน มันทำ debuff ลดความเร็วในการเดินนะเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องลงกับเพื่อนแหละแล้วก็แบ่งหน้าที่กันดีๆว่าใครทำอะไรคนนึงขนสมบัติคนนึงช่วยเคลียร์มอนคนนึงชี้เป้าอะไรประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้องสามัคคีพอสมควรเลย โอเคค่ะอันนี้ทีมงานส่งกล่องสมบัติทั้งสามกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้า cutscene กันแบบนี้ โอ้ยเหมือนจะมีบอสหนึ่งตัวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบอสทำอะไรได้เนาะ หนึ่ง หลังจากสิ้นสุดสภาพรวมปานจะได้รับเอฟเฟกต์อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นของเรา เหมือนบอสจะเน้นกระบวนท่านะคะ โอ้เจ็บอยู่ น่าน่ากดทันเป็นไงล่ะ ติดมือติดมืออุ้ยติดมือ อย่างที่ทีมงานบอกนะคะว่าทำไมถึงต้องลงหลายคนนี่ขนาดตัวละครทีมงานที่มีการ status เอาไว้นะยังค่อนข้างเจ็บ บอสจะเน้นไปทางกระบวนท่ากับติดมือเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามารีบจบคลิปกันดีกว่า แล้วก็ขุมสมบัตินะคะมันจะได้ตามจำนวนคนอย่างที่ทีมงานบอกแต่ทีมงานจะทำให้ดูว่าเพราะอะไรเราถึงพาเพื่อนมาลง และเราจะไม่โดนบั่นทอนของนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อืม จะได้อยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวทีมงานจะลองเอาอีกจอมาเก็บให้ดูนะคะว่า มันได้ของเหมือนกันไหม นี่นะคะ เดี๋ยวทีมงานจะเก็บ ก็คือมีอันนี้ที่ได้มาเพิ่มนะคะ นอกนั้นก็คือเป็นไอเทมเหมือนกันหมดนะคะ ก็มีแค่ยาฟื้นฟูภายในมรกตนะคะที่ได้มาเหมือนกัน นอกนั้นก็คือเป็น เป็นไอเทมเหมือนกันหมดเลย ก็อันนี้ก็ได้เป็นผงรวมจิตแทนเนาะ โอเค มันมีระยะเวลานะคะ เพราะฉะนั้นรีบเก็บรีบไป งานเก็บไม่ทัน เก็บทันไหมไม่รู้อ่ะ มันให้เวลาเก็บหนึ่งนาทีเองปะ เพราะฉะนั้นก็คือ พอตีบอสตายแล้วก็รีบเก็บของนะคะ ไม่งั้นเก็บไม่ทันเนาะ ถุงเศษทองนะคะ เมื่อเราเปิดออกมาปุ๊บ เราจะได้เป็นเศษทองนะคะ เราจะสามารถเอามาแลกไอเทมได้ตรงนี้นะคะนี่ ใช้เศษทอง สี่สิบ แล้วก็ต้องเป็น วี ไอ พี ด้วยนะคะ รวมไปถึงบันทึกข้อคิดนะคะ สามารถเอามาแลกของได้เช่นกัน ทีมงานน่าจะเก็บมาไม่ทันปะ เก็บมาได้แค่นี้ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้อาจจะดูงงๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ทีมงานก็เพิ่งมาลงรอบแรกเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่าไอ้กล่องนั้นน่ะมันสุ่มเผนที่สมบัติ อืม ก็คือสรุปนะคะสำหรับพิกัดลั่วหยางนะคะ สี่สามสาม สองแปดสอง เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ จะเป็นการขนกล่องสมบัติสามกล่องไปยังจุดที่กำหนด ซึ่งจุดที่กำหนดก็จะ มีแยกออกไปนะคะ แล้วก็มีพิกัดบอกในแผนที่ แต่ที่ดูง่ายสุดก็คือสัญลักษณ์การวางสมบัตินะคะ ที่ว่าจะเป็นสีเขียวๆเนาะ ก็แนะนำให้ลงหลายคนดีกว่านะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมไปกด subscribe channel Monster Caster เพื่อรับข่าวสารก่อนใครนะคะ รวมไปถึงอย่าลืมรักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ จะได้อยู่เล่นเกมกับเรานานๆนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ